ท้าวเวสสุวรรณ นะครับวินาทีนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บหรือความเดือดร้อนต่างๆต้องพึ่งบารมีท้าวเวสนะ ท้าวเวสเป็นเจ้าแห่งทรัพย์เป็นเจ้าแห่งพูดผีปีศาจสิ่งเลวร้ายทั้งปวงนั่นเราบูชาท้าวเวสท้าวเวสของหลวงพ่อช้างนะครับเนี่ยครับ
นะครับเป็นท้าว
นะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณสร้างบารมีหลวงพ่อช้างเตชะปัญโยวัดจุกเฌอฉะเชิงเทราแปดริ้วนะครับนะปีหกสามนี่เองแล้วอีกนะอีกรายการหนึ่งเนี่ยเป็นตะกรุดเจ้าสัวสาริกาคู่ชีวิตสุริยประภาจันทรประภาอันนี้นะครับพิธีที่ วัดยานนาวากรุงเทพพิธีหลายวาระนะครับอันเนี้ยนะครับสองชิ้นด้วยกันวันนี้เป็นท้าวเวสแล้วก็ ตะกรุด นะ เจ้าสัวสาริกาของหลวงพ่อช้างเนี่ยนะ
คู่ชีวิต
ตอนนี้ของหลวงพ่อช้างวัตถุมงคลหลวงพ่อช้างใครๆก็อยากได้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะนะแปลกมากๆนะครับนะแปลกมากๆหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชออยู่ที่แปดริ้วนะครับอยู่แปดริ้วอยู่ฉะเชิงเทรานะครับหลายๆคนออกเสียงไม่ได้นะครับนะจะออกเป็นฉะเชิงเจาฉะเชิงเจานะครับเขาถึงมีคำนะแทนฉะเชิงเทราก็คือแปดริ้วฮะนะแปดริ้วนั่นเนี่ย หลวงพ่อช้างท่านเป็นเป็นพระที่ครบเครื่องนะเป็นนักเทศโอ้ผมได้ฟังนะครับได้ฟังหลวงพ่อช้างท่านเทศเนี่ยท่านรู้ทุกเรื่องแล้วก็เทศแบบนะฟังง่ายเข้าใจง่ายลึกซึ้งแล้วก็เรื่องของนะวิชาอาคมท่านก็มีนะครับท่านสร้างวัตถุมงคลออกมาลูกศิษย์ลูกหาต้องการกันเยอะเลยโดยเฉพาะท่านทำท้าวเวสเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับนะสวยรุ่นนี้เนี่ยสวยแล้วท่านทำนะทำเนี่ย นอกจากนะนอกจากจะทำแบบนี้นะครับนะท่านก็จะซีลเนี่ยครับซีลเนี่ย นะซีลแบบอย่างดีเลยนะซีลอย่างดีเลยอันนี้สาม เนื้อทองแดงลมดำอันนี้ทองแดงลมดำที่ร่วมสนุกวันนี้นะครับกล่องก็กล่องสวยเป็นกล่องสีสีม่วงแบบนี้นะกล่องแบบนี้นะครับกล่องก็จะมีนะจะมีเนี่ยฮะด้านหน้าจะเป็นนะลงไว้ว่าท้าวเวสสุวรรณ สร้างบารมีหลวงพ่อช้างเตชะปัญโยวัดจุกเฌอฉะเชิงเทรานะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยครับอันนี้รายการแรกรายการแรก ส่วนรายการที่สองเนี่ยรายการที่สองนะใครก็อยากได้ตะกรุดฮะ ตะกรุดเจ้าสัวสาริกาคู่ชีวิตสุริยประภาจันทรประภาพิธีพุทธาภิเษกที่วัด ยานนาวา อันเนี้ย อันนี้นะครับ พิธีใหญ่ทีเดียวนะครับใหญ่ทีเดียวเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปร่วมนั่งปกอธิษฐานจิตคุณแดงฮะนะคุณแดงเอกคัมภีร์นะครับแดงเอกคัมภีร์อ่ะ นะครับคุณแดงวันนี้จะเข้ามาสนทนาปราศัยด้วยนะครับอ่ะสวัสดีครับคุณแดงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะอ่ะเลื่อนเข้ามาอีกหน่อยครับนะมันตกเฟรม
ทำไมหน้ามันใหญ่จังเลยอะ
นะตกเฟรมฮะนะตกเฟรมต้องบีบเข้ามานิดนึงเอาละครับนะเข้ามานิดนึงนะอ่ะคุณแดง
อ่านหนังสือไม่ได้ใส่แว่นตาก่อน
เข้ามา
ค่ะ
ทักทายแฟนรายการนะครับอ่ะว่ามีเรื่องอะไรจะมาบอกเล่านะครับได้เลยครับ
อ่า โอ้โห
นะฮะ
ตอนเนี้ยตั้งแต่เช้ามาแล้ว
ครับว่า
รู้ใช่ไหมว่าเรากำลังจะเปิดรายการตัวไหน
ครับรู้
สำหรับวัตถุมงคลนะคะเป็นพระอ่าเขาเรียกอะไร
ครับนะฮะ ล็อกเก็ต
ล็อกเก็ตล็อกเก็ตอ่าล็อกเก็ตนะคะ
ล็อกเก็ต
เป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์จังหวัดนครราชสีมา
อืม
ซึ่งตอนนี้เราได้นำล็อกเก็ตทั้งหมดนะคะไปให้หลวงพ่อปลุกเสก และเดี๋ยวก็จะมีภาพอัปเดตมาให้ดูว่าตอนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เราได้เดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็อ่าก็กลับกลับมาถึงกรุงเทพ เพราะว่าด้วยเวลามันมันจำกัดในการเดินทางนะคะ เราก็เลยไม่ได้นอนที่จะรอพิธีกรรมให้มันแล้วเสร็จนะคะ ก็อยากจะบอกว่าวัตถุมงคลชุดนี้ตั้งแต่เปิดตัวมาเมื่อวานนี้จนถึงวันนี้ อีกแล้ว
ครับ
ไม่ได้พูดภาษาไทยเลย
อืม
ลูกค้าลูกลูกศิษย์ต่างประเทศทั้งนั้นเลยที่เช่าวัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะ
ครับ ครับ
เขาตื่นตัวมากกว่าคนไทยอีกอ่ะ
อืม
อ่า
ฮะ
อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะคะ ด้านหลังจะมีตะกรุดเงิน แล้วก็เป็นเหรียญเม็ดเงินอะเหรียญยาเม็ดยา
อืม ครับ
โรยด้วยมวลสารต้องบอกว่ามวลสารชุดนี้สุดยอด เพราะนำผงทุกๆรุ่นมาผสมแล้วก็มาอุดด้านหลัง
อืม
ก็จะเป็นตามภาพนี้เลย อันนี้คือของจริงทั้งหมด วัตถุมงคลทุกรายการนี้เสร็จแล้วนะคะไม่
เสร็จแล้วเสกแล้ว
เสร็จแล้วเสกแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของเสกอยู่
อืม อืม
ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
จึงไม่จำเป็นต้องจองรอนาน จองวันนี้ตอนนี้แค่รอกล่องอย่างเดียว
อืม
แล้วก็รับพระกลับมาบรรจุกล่องสดจะส่งได้เลย ซึ่งคาดว่าไม่น่าจะเกิน ห้าถึงเจ็ด วันทำการ
อืม
อืม
ครับนะฮะนี่นะหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับนะเทพเจ้าแห่ง
อืม
ดงพญาเย็น
ใช่
นะครับดงพญาเย็นสมัยเมื่อก่อนท่านรู้นะครับนะถ้าใครไปแถวๆนั้นน่ะนะคือเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่เดินทัพนะครับ
อืม
นะผ่านทัพไปรบกับพม่านะครับตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าดงพญาเย็นเพราะว่าถ้าใครเข้าไปเนี่ย จะออกลำบาก
เป็นต้นไม้เต็มไปหมดเลย
นะเพราะว่ามันเป็นป่า นะครับแล้วก็มีสิงสาราสัตว์สมัยโบราณนะครับมีสิงสาราสัตว์แล้วก็มีนะไข้ป่า
อืม
นะถ้าเข้าไปเนี่ยจะอาอาจจะเอาชีวิตไม่รอดแต่ปัจจุบันนี้มีถนนหนทางตัดผ่านเยอะแยะมากมายนั้นเข้าไปนะไม่ยากนะครับไม่ยากก่อนจะพูดถึงนะก่อนจะพูดถึงล็อกเก็ตซึ่งคุณแดงวันนี้เตรียมล็อกเก็ตมาพูดให้ฟังแล้วมีตัวอย่างมาให้ให้ชมด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ใช่ตัวอย่างนี่คือของจริงแล้วบางส่วนที่เราเอากลับมา
นะครับ ของจริงแล้ว นะของจริงแล้วนะครับนะนำมาให้ชมด้วยนะครับส่วนนะ
ค่ะ
การบอกบุญนะครับเมื่อวานนะครับผมได้ไป
โอ้เดี๋ยวเนี้ยบอกบุญใช่ไหมเมื่อวานเราลงรูป
นะ ครับ
เมื่อเช้านี้พี่เบญจพร
ครับ
เอ่อถวายเอ้ยไม่ใช่เอ่อร่วมร่วมปะปัจจัย หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวแดงจะจัดการโอนไปให้หลวงพ่อให้นะคะ
ครับ
แล้วก็อนุโมทนาบุญกับพี่เบญจพรด้วย
ครับเดี๋ยวนี้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ยากเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยเขามีเบอร์บัญชีที่วัดมีเบอร์บัญชีอยู่แล้วคุณแดงก็มีเบอร์บัญชีอยู่ถ้าโอนเงินผ่านคุณแดงคุณแดงก็กดโอนผ่านไปให้บัญชีหลวงพ่อเลยเพราะตอนนี้หลวงพ่อจรกำลังนะครับใช้ช่วงนะใช้ช่วงที่นะมีปัญหาในเรื่องของการเดินเหินไปมาระหว่างประเทศแล้วก็ระหว่างจังหวัดเนี่ยท่านก็ให้ลูกศิษย์ของท่านที่เป็นช่างอยู่ใกล้ๆวัดเนี่ยมาช่วยกันทำ บูรณะปรับปรุง นะ
อืม
พระพรหมองค์ใหญ่เนี่ยครับนะมาดูหน่อยฮะ
ใช่
เนี่ยพระพรหมองค์ใหญ่เนี่ยนะครับนะพระพรหมองค์ใหญ่เนี่ยหลวงพ่อจรจะทำการบูรณะปรับปรุงเพราะว่านะรอบพระพรหมเนี่ยนะครับ
ขึ้นไปเดินไม่ได้
ตรงบันไดเนี่ยจะชันที่ทำอยู่เนี่ยนะครับบันไดเล็กแล้วก็ชันท่านก็เลยนะแก้ใหม่ก็คือทำนะทำขยายพื้นที่ออกมาแล้วก็ทำบันไดเนี่ยให้นะลาดลงสามารถจะเดินขึ้นไปกราบขอพร
มันชัน คุณแม่น้องสาม
ได้
ร่วมสองร้อยบาทขอบคุณค่ะ
นะครับ นะใครอยากจะร่วมบุญก็ก็ได้นะครับนะแจ้งมาที่คุณแดงได้อันเนี้ยนะได้บุญนะครับเขาบอกว่าบุญไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองนะครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยหลวงพ่อจรท่าน นะประเมินนะราคาค่านะค่าการปรับปรุงเนี่ยตรงนี้เนี่ยไว้ประมาณเกือบเกือบสามแสนนะครับสองแสนกว่าบาทฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะร่วมบุญก็นะบริจาคได้ท่านไม่ต้องเดินทางนะครับท่านไม่ต้องเดินทางท่านก็โอนเงินเข้าหาคุณแดงอยากจะบริจาคเท่าไหร่ร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาทแล้วแต่ตามกำลังศรัทธาแล้วคุณแดงจะโอนเข้าบัญชีหลวงพ่อนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยก็ได้ยินนะครับว่านะครับช่างบอกว่าขอนะขอเงินซื้อไม้ขอเงินซื้อตะปูนะขอเงินซื้อนู่นซื้อนี่เพราะว่าท่านจะต้องจ่ายแบบรายวันนะครับจ่ายรายวันช่างก็จ้างแบบรายวันแล้วก็ทำแบบรายวันนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับจนแล้วเสร็จในช่วงที่คนนะเดินทางไปไหนมาไหนไม่ได้ท่านก็ให้ช่างที่อยู่ใกล้วัดเนี่ยทำให้แล้วเสร็จนะครับ
ใช่ อย่างเมื่อวานเราก็ลูกศิษย์ต่างประเทศก็ร่วมบุญมานะคะหงี
อืม
เราเรียกเขาว่าหงีนะเขาเป็นคน
เขาชื่อเหง
อ่าเขาเป็นคน
เวียดนาม
เวียดนามนะคะก็ร่วมทำบุญทั้งหมด
อืม
หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นะ
ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
พอเขารู้เขารู้ว่าทำเขาก็
ก็โอนโอนไปให้หลวงพ่อเรียบร้อยแล้ว
นะเขาก็โอนมาแล้วก็โอนให้หลวงพ่อนะหลวงพ่อก็นำปัจจัยตรงเนี้ยนะที่ได้ตรงเนี้ยไปนะไปใช้จ่ายในการซ่อมสร้างนะแล้วก็นะดูแลในเรื่องของฐานรากนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ ซองผ้าป่า
องค์นะองค์พระพรหมองค์ใหญ่นะครับท่านอยากจะร่วมบุญก็ได้เลยนะครับได้เลย
ได้เหมือนกันนะคะ
นะมาดูที่ล็อกเก็ตฮะนะล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตก็มี นะมีค่อนข้างจะนะค่อนข้างจะหลากหลายนะครับค่อนข้างจะหลากหลายในเรื่องของมวลสารมวลสารรุ่นนี้เขาต้องใช้คำว่าจัดจ้านนะ มวลสารจัดจ้านทีเดียวนะครับก็คือเยอะอะนะเยอะคือนะเป็นการเอาใจนักสะสมชาวต่างประเทศด้วยชาวต่างประเทศเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาชอบเรื่องมวลสารฮะ เขาบอกว่าขอแน่นๆขอแบบเน้นๆแล้วมวลสารของไทยก็รู้ๆอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ว่านตั้งแต่
ว่านร้อยแปดโอ้โหหลายอย่างมากเลยใช่
โอ้โห นะหลายอย่างมาก อันนี้เขาทำมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กใช่ไหมครับ
มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กบางคนถามว่าขนาดไหน
ขนาดไหนฮะประมาณ
เอามาเทียบกัน
นะนี่ นะใหญ่และเล็กฮะ นะใหญ่และเล็กเดี๋ยวผมผมผมวัดดูนะครับนะผมวัดด้วยด้วยสายตานะครับกะด้วยสายตาหนึ่งเซนสองเซนประมาณสามเซนนะสูงเนี่ยประมาณสามเซนเล็กๆนะครับสามเซนหน่อยๆนะครับประมาณนั้นนะครับยังไม่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ผมไม่ได้วัดนะครับเอากะคาดคะเนเอานะครับนี่ขนาดใหญ่ฮะนะขนาดใหญ่นะครับก็ถ้ากว้างเนี่ยนะประมาณสองเซนฮะสูงประมาณสาม
คุณวิเศษไปที่วัดได้เลยค่ะไปที่วัดได้เลยค่ะร่วมบุญกับหลวงพ่อได้เลยนะคะ
นะเอาอย่างนี้ครับ นะ ส่วน นะล็อกเก็ตองค์เล็กเนี่ย
คุณแม่น้องสามโอนเข้าบัญชีของบกได้เลยค่ะ
ประมาณ
เดี๋ยวแดงจัดการให้
สูงประมาณ สูงประมาณสองเซนฮะนะประมาณสองเซนนะครับสำหรับล็อกเก็ตเล็กนะครับแล้วล็อกเก็ตรุ่นนี้เนี่ยล็อกเก็ตรุ่นนี้เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะครับล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับจริงๆเนี่ยนะครับภาพที่นำมานะนำมาทำล็อกเก็ตเนี่ยเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อจรเป็นภาพถ่ายนะครับเป็นภาพถ่ายแล้วเป็นภาพที่
ค่ะ
ไม่ได้เจาะจงในการถ่ายนะครับเป็นภาพคล้ายๆกับภาพ
อิริยาบถสบายๆ
สบายๆเป็นภาพแอบถ่ายสบายๆแบบนี้แหละครับนะแล้วก็นำภาพนี้มาให้ช่างนะช่างจิตรกรที่มีฝีมือในการวาดนะวาดภาพออกมารูปนี้เป็นรูปวาดนะครับนะรูปวาดจากรูปถ่ายมาเป็นรูปวาดแล้วก็จากรูปวาดมาเป็นล็อกเก็ตอันนี้นะมีขั้นตอนในการทำแบบนี้ภาพถึงออกมา
ใช่
ดูดีนะออกเป็นซีเปียนะครับนะสีซีเปียสีซีเปียเนี่ยก็คือสีออกโบราณโบราณนะครับนะงานแบบนี้นะเขาจะเป็นงานคล้ายๆงานโบราณนะครับงานโบราณคืองานโบราณเนี่ยนะส่วนใหญ่เขาจะเป็นขาวดำใช่ไหมฮะขาวดำแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาทำได้ก็คือมาทำเป็นแบบซีเปียนะซีเปียก็คือออกนะแดงนะแดงนะแดง เบาๆอ่ะนะแดงคล้ายๆแดงน้ำตาลน้ำตาลเขาเรียกว่าซีเปียนะสวยงามทีเดียวนะครับเป็นแบบโบราณนะครับเนี่ยนะสวยนะครับนะ สนใจก็นะดูได้นะครับวันก่อนเนี่ยนะผมได้พูดเรื่องรายละเอียดไปหรือเปล่าว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ
พิมพ์ใหญ่
นะพิมพ์ใหญ่ แล้วก็พิมพ์เล็ก
ประมาณสองร้อย
นะครับแล้วพิมพ์เล็กประมาณ
นะคะ
หนึ่ง
พันสองร้อย
พันสองร้อยนะครับนะใครสนใจก็
ค่ะ
ก็ลองนะลองสอบถามนะคุณแดงดูนะครับก็ inbox ถามนะครับว่านะพิมพ์ใหญ่นะเท่าไหร่พิมพ์เล็กเท่าไหร่นะครับนี่
ด้านหลังก็จะฝังเม็ดยานะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อนะ เป็นเหรียญเม็ดยาเม็ดแตงอะค่ะ
อืม
ขนาดเล็กๆเท่ากับเม็ดยาเราเนี่ยแหละ เขาก็เลยเรียกเหรียญเม็ดยาก็จะมีเป็นเนื้อเงินกับเนื้อทองแดง
ครับ อืม
นะคะ เนื้อเงินกับเนื้อทองแดง
ฮะนะก็ติดต่อสอบถามนะครับเข้าไปที่เฟซคุณแดงได้นะครับนะติดต่อที่ Facebook แดงเอกคัมภีร์หรือสอบถามเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอนะครับศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก แปด สี่ แปด หก แปด ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก แปด สี่ แปด หก แปด อันนี้เป็นเบอร์ของคุณแดงนะครับ
เสียงดัง
นะ นอกจากนะครับ นะนอกจาก วัตถุมงคล ล็อกเก็ตรุ่นนี้แล้วเนี่ยนะครับคุณแดงเปิดให้สั่งจองมีอะไรกันบ้างช่วงนี้ฮะ
ตอนนี้วัตถุมงคลที่ให้เปิดเปิดจองนะคะ เงียบมาก
อืม เงียบ
ใช่เงียบ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นงานบุญซะมากกว่าค่ะ
งานบุญ
จะเป็นการบอกบุญมากกว่า อย่างผ้าป่าอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีมาหลายวัดมาก
อืม อืม
แล้วก็
อืม
แดงก็ไปรับมาก็หลายวัดเหมือนกันตอนนี้หนักใจมากหนักใจตรงที่ว่ามันมาในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เราเราไม่รู้ว่าเราจะมีเงินที่ไหนไปร่วมบุญแต่อยากทำทุกวัดเลยนะที่บอกบุญมาก็อยากทำอ่าอยากร่วมบุญหมดแต่ทีเนี้ยว่าการโอนเงินน่ะมันยากมากกับของต่างประเทศซึ่งแดงจะบอกบุญกับลูกค้าเนี่ยคือลูกค้า
อืม
ของประเทศไทยเราเนี่ยส่วนหนึ่งที่ร่วมบุญอยู่แล้วอย่างพี่น้อง เค เอ็น เนี่ยถ้าบอกปุ๊บเนี่ยร่วมทำบุญทุกคนแน่นอนแต่ว่า คือมันมันก็ได้เฉพาะหนึ่งส่วนส่วนยอดใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นของต่างประเทศทั้งหมดแล้วมันโอนเงินกันไม่ได้แล้วต่างประเทศตอนนี้เขาฟิกมากยิ่งกว่าประเทศไทยอีก
อืม
ออกนอกบ้านลำบาก
อืม
ธนาคารไม่เปิด
อืม
Western Union เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยต่อคิวยาวมากเมื่อเช้าลูกค้าโอนเงินค่าพระมา
อืม
ก็บอกว่าต้องใช้เวลา สามสี่ วันเราถึงจะได้รับปกติโอนวันนี้ตอนบ่ายๆเราก็ได้รับแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นการรับเงินตอนนี้ยุ่งยากมาก
อืม
แล้วก็ผ้าป่าก็ใกล้จะมาแล้วด้วยเนี่ยดูสิยังไม่ได้ไปแจกใครเลย
ของที่ไหนครับ
อันนี้ที่บ้านเกิดเลยเนี่ย
โอ้ <laughs> เออผมเห็นคุณแดงใส่เองไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปรับเข้ามาเนี่ย
นะเอาซองมาแกะซองแล้วใส่เองอ่ะนะเดี๋ยวนี้เนี่ยลำบากนะแล้วโดยโดยเฉพาะนะช่วงนี้เนี่ยการร่วมบุญอะไรก็ไม่ง่ายนะครับ
ใช่ไม่ง่ายไม่ง่ายเลย
เพราะว่าทุกคนเดือดร้อนกันหมด อันนี้เราเห็นใจเนี่ยเมื่อวานฟังจากหลวงพ่อนะครับนะหลวงพ่อท่านเมตตาเล่าให้ฟังบอกว่าท่านไม่กล้าบอกบุญลูกศิษย์
ไม่บอกบุญท่านบอกไม่เอาไม่เอาไม่บอกไม่บอก
เออไม่กล้าบอกบุญลูกศิษย์เพราะว่าท่านบอกอย่างนี้ว่าลูกศิษย์เดือดร้อนอยู่แล้ว
ไม่บอก
ตอนนี้ลูกศิษย์ต่างๆก็เดือดร้อนกันหมดงั้นเราพอเราไปบอกบุญเนี่ยก็จะสร้างสร้างความเดือดร้อนให้กับเขาอีก
ใช่